สวัสดีครับพวกผม canonsetup Mountain อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Red Dead Redemption สอง นะครับ หรือว่า RedM นั่นเองนะฮะ อยู่ที่ House of Oasis นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะ เป็นหนึ่งสิ่งที่บอกเลยว่าฟรีนะครับ ฟรีทุกอาทิตย์นะฮะบ่ะฟรีอะไรเนี่ยเหรอ มาดูกันนะฮะ มันคือตั๋วกาชาปองนะครับนะ ตั๋วกาชาปอง หนึ่งร้อย ใบฟรีๆนะฮะ เพื่อนๆเข้ามาที่สำนักงานข่าวตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ถ้าจุดเริ่มต้นนะครับที่ Blackwater นะฮะ เริ่มต้นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ move มาที่สำนักข่าวอยู่ด้านขวามือนี่นะฮะ อ่ะพอเข้ามาในอาคารปุ๊บเข้าห้องทางซ้ายมือนะครับ แล้วมาที่โต๊ะตรงนี้นะ แล้วก็ทำมือเป็นรูปตัว R หรือกด R นั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็โหวตให้คะแนนนะครับ ห้า คะแนนก็ได้ ส่งคะแนนไปให้ครบทุกคนนะฮะ ครบทุกคนก็ได้หรือว่าจะเพียง ยี่สิบ คนก็ได้นะฮะ นี่เพื่อนๆใส่คะแนนไป ชอบคนไหนก็ให้ ห้า ดาวไปเลย ถ้าท่านเจอคนไหนไม่ถูกใจก็ หนึ่ง ดาวก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ผมจะใส่เป็นตัวอย่างให้ครบก่อนนะ อ่ะ อันนี้ผมใส่ไป เก้า คนละ คนที่ สิบ ปุ๊บ เนี่ยด้านขวามือเห็นไหม จะได้เพิ่มมาอีกแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็ใส่ให้ครบนะฮะ โหวตไป โหวตไป ปับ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 เอาให้ครบ เอาให้ครบ นี้มาแบบ speed run ปุ๊บ ให้ครบ ให้ครบนะ พอครบ ยี่สิบ ปุ๊บ มันจะสามารถรับตั๋วกาชาปองนะฮะ ได้เลย อ่ะ กดรับให้ครบ รับให้ครบ ปุ๊บ พอเพื่อนๆรับเสร็จปุ๊บ นี่นะฮะ นี่จะได้ ได้มาละ ยี่สิบห้า ใบนะฮะ เห็นไหม แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง กดรับต่อ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง อ่า มันจะมีแบบเป็น cooldown นิดนึง ให้รับรัวไม่ได้ รับรัวเดี๋ยวมันเกิดแบบบั๊กหรือแม่มดนั่นเองนะครับ กดรับให้ครบ อ่ะ ค่อยๆรับไป พอรับครบเสร็จปุ๊บเนี่ย นี่ พอรับครบปุ๊บนะฮะ เรื่องการรับตั๋วตรงนี้ที่รับฟรี หนึ่งร้อย ใบนั้น อันนี้จะรีเซ็ตทุกวันอังคารนะครับ ทุกวันอังคารตอน หกโมงเช้านะ สมมุติเพื่อนๆกดโหวตไปในวันอังคารตอนประมาณ เจ็ดโมงหรือว่าทุ่มนึงอะไรเงี้ย รอไปเลย รออาทิตย์ต่อมานะครับ พอวันอังคาร หกโมงเช้าปุ๊บ มันจะรีเซ็ต หลังจาก หกโมงหนึ่งนาทีเนี่ย วันอังคาร หกโมงหนึ่งนาที เพื่อนๆก็มาโหวตต่อทำวิธีเหมือนเดิมได้เลย แล้วก็มารับ หนึ่งร้อย ตั๋วกาชาปองฟรีได้เลยนะครับ ซึ่งตั๋วกาชาปองเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนให้เพื่อนๆดูก่อน หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่มาเป็นตั๋ว ตั๋วสร้างสรรค์เดือน เดือนเมษา มีโอกาสได้ตัวของนี่ด้วยนะ มันจะเป็นใบ อ่า เดี๋ยวผมหาตัวอย่าง อ่า อันนี้ มันจะเป็นของฝากนักสร้างสรรค์นี้เก็บไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็เอาไว้แลกม้าแลกของได้นะฮะ นะ แต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะครับผม นะ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง และนี่ผมแนะนำนะฮะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยแลกของตัวจุ่มอันเนี้ย มันจะบอกอยู่ว่ามีอะไรยังไงให้แลกบ้างเห็นไหม ตัวจุ่มเนี่ยเพื่อนๆจุ่มทีละทีละใบนะฮะ ค่อยๆจุ่มไปเห็นไหม ค่อยๆจุ่มไปทีละใบนะครับ อย่าจุ่มทีเดียวแบบกด สองร้อย เดี๋ยวมันหนมปงขนมปังอะไรพวกเนี้ยมันจะเกินนะฮะ แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่ครบ อ่ะสมมติผม สิบ ใบเงี้ย กดจุ่มปุ๊บกด เห็นไหม เนี่ยไอตัวขนมปังอันนี้นะฮะ ผมจะเรียกว่าชิโอปังนะครับ คือขนมปังเกลือนั่นเองนะ เห็นไหม เนี่ยพอมันเกินปุ๊บ เกิน สิบ อันมันจะรับเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมันจะมีน้ำเกลืออีก คืออันนี้ เดี๋ยวก่อนน้ำเกลืออยู่ไหนวะ อันนี้นะฮะ นี่นะ นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะฮะ เอาให้ได้ของดีๆนะ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้า เดี๋ยวมีอะไรมาแนะนำอีก เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเพิ่มเติมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม SetUp Mountain ไว้ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะ มาที่วันไหนแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกัน